มาตามดูแปลงพริก ที่บ้านเก่า โอ้โห แม่เจ้าเพราะสองตัวนี้หรือเปล่าที่มันถึงได้ดก โอ้โห ขนาดนี้เลย ดูนะครับสองตัวนี้แน่ๆเลยนี่ ดู โอ้โห ไปดูกันชัดๆอีกที นี่พริก เม็ดใหญ่ โอ้โห สุด นี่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 โอ้โห ดูต้นนี้สิ ดกจนล้มเลย โอ้โห เอ็นล้มเลยดกขนาดไหนดู โอ้โห สุดสุดล้มเลย
สุดยอดค่ะ
สุดยอดแล้วถ้าแก้เขาใช้อะไรครับ
ค่ะ ใช้ เอ้แต่ว่าเขาก็ใช่
ใช้กระสอบแดงๆนี่ไหม
เนี่ยค่ะ
อ๋อ แล้วก็ตัวชีดตัวนู้นได้ไหม
เอา
เออเนี่ย
อ่า แสดงว่าสองตัวนี้ที่ถ้าแก้ใช้
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วทำให้น้ำหนักพริก
โอ้โหสุดยอดเลยหมดเลย
โอ้
แต่ตรงนี้ก็มีเขาคนเดียวเลยครับ
อ๋อที่อื่นเป็นไหมครับ
ที่อื่นได้ไหม
แบบนี้ไหมได้ไหม
ที่อื่นมันตายมันแบบว่ากับกับลองมาแรงกัน
ตรงนี้แหละมันเหมือน
อืมมาลองแมลง
อืม แต่ถ้าแกเขามันทำถุง
โอ
ถุงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งปุ๋ยนี่เขาใส่ถูกต้อง
้ โอ้
อืม
ก็ดูแลดีเนาะ
แต่ว่าคันจะไปพูดไปเราจะไปเปรียบเทียบน้องแกงเนี่ยไม่มีมันเขาอะ
ไม่มีเลย
ไม่มี ของเขาเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าไร่อะมั้ง
ครับ
มองนู่นมองนี่มั่ง
แบบนี้หมด
นี่เขาใส่ตัวนี้ค่ะ
แบบนี้หมดเลยใช่ไหมโอ้โห
ค่ะ
เป็นไงพี่ยอง
ไปดูเลยที่ข้างบ้านผม ยิ่งไปก็นี่อีก
นี่
สวยจัด
นี่นี่จากคนคนคน
คนคนแก่นค่ะ
เก็บพริกนะครับ รับจ้างเก็บพริกเนาะ
แต่ว่าก็กระจูนมันของมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อืมอยู่กับเท่าแก
มาการันตีบอกสิมาการัน
อืม
คือพี่เล็กกับพี่เก๋อยู่มายี่สิบปีแล้ว
ตีให้ ว่าเขาใช้จริง
อ่า
และนี่ยืนยันพี่เล็กพี่เก๋เท่าแกใช้จริงต้องตัวนี้
โอ้โห นี่แหละของเขาเลย
โอ้
แต่ว่าก็อยังนี้เลย
อย่างนี้เลยนะครับ
อืม แต่ยอมรับ แต่ว่ามันกับเบิ้งดูสภาวะแต่ของเขาก็ทำถูกจริงๆ
อืม
เพราะว่าเขาหนึ่งถ้ามันแรงเขาก็มีรถน้ำ
อืม
มาเขาน้ำของเขาพอมันถึง แต่ว่าพอเขาฉีดยาเขาอยู่ตัวนี้
ใส่ปุ๋ยตัวนี้
ตัวนี้
เป็นขนาดนี้เลย
อืม เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่น
อืมนี่นะครับจากปากเลย
อย่างเงี้ยแหละ
เรากลับบ่ได้ไปพูดแบบมัน ตาเนี่ยหกสิบกว่าปี
ครับ
อืม
อยู่มันขอมาตั้งแต่ที่ปุ๋ย
นี่สรุปว่าพริก
เออ
ใช้คู่นี้แล้ว
ค่ะค่ะ
ใช้คู่นี้แล้วดกจริงใช่ไหมครับ
อืม
ยืนยัน
ใช่
สุดยอด
แน่นอนสุดยอด
ครับ
อ่า
โอเคครับ
ผมยอมรับว่ายืนยันอยู่มันขอมายี่สิบกว่าปีแล้ว เขาก็เป็นตะแกมาแล้วเนี่ย
เม็ดใหญ่น้ำหนักดีเนาะ
โอ้โห ดูเม็ดสิค่ะ
อื
เจอพี่คอนนี่
อืม
น้ำหนักดีด้วย
มาถ่ายในกระสอบมันก็ได้
ยิ่ง ยิ่งไงนี่นะมันไม่แต่ดูบ้างนี่นะ
เนี่ยมาถ่ายในกระสอบมันก็ได้เนี่ยเนี่ยในกระสอบเนี่ยเห็นมิกพริกชัดเนี่ย
ของเขาแนน อันนี้ตามรัก เป็นฟ้าเป็นฝนของเขาบ่ตายนะ
เนี่ยเห็นไปเลยเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยเนี่ยเออเนี่ย
อ่า